สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนช็อกวงการซุปตาสาวถูกขโมยขึ้นบ้านเสียทรัพย์สินนับ10ล้านอยู่ๆก็ต้องขึ้นโรงพักแจ้งความเป็นคดีความสำหรับผู้จัดและนางเอกคนสวยแอนทองประสมที่ล่าสุดมีรายงานว่าถูกขโมยขึ้นบ้านทำให้สูญเสียทรัพย์สินสูงถึง10ล้านบาทเลยทีเดียวโดยเรื่องดังกล่าวได้รับการเปิดเผยจากคนใกล้ชิดอย่างน้ำหวานสริตาที่ได้เผยภาพแอนนาขณะที่อยู่ที่สน.เพื่อเข้าแจ้งความพร้อมระบุข้อความว่าแฮชแท็กคือเธอที่มายืนงงในโรงพัก @แอนทองชีวิตจริงยิ่งกว่าละครหายหมดไม่เหลือแฮชแท็กส่งกำลังใจกันไปแฮชแท็กสู้ๆนะขณะเดียวกันดิวปิ่นกมลมาลีนนท์บิ๊กบอสช่อง3ได้โพสต์ภาพระหว่างพูดคุยกับแอนพร้อมข้อความอีกหนึ่งกำลังใจเล็กๆว่าโถโถส่งใจไปรัวๆโดนขโมยขึ้นบ้านเสียทรัพย์เป็น10ล้านหน้าเหลือ2นิ้วแล้วตอนนี้สู้นะคะพี่แอนเป็นกำลังใจให้ค่ะทั้งนี้หากมีรายละเอียดคืบหน้าเพิ่มเติมอย่างไรทางทีมงานจะรีบนำมารายงานให้ทราบต่อไปครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากteenee.com ขอบคุณครับ